โอ้ดอกเตอรคะน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็มะม่วงเออร์วินคู่กัน
ใช่ค่ะเป็นมะม่วงที่ปลูกในญี่ปุ่น
อยู่ด้วยกัน อืม
โดยคนญี่ปุ่น
อ๋อใช่ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมได้คุยกันเมื่อไปเทปที่ใช่ค่ะแล้วไปว่าเป็นมะม่วงที่ทำให้เราตื่นตกใจกันน่าดูเลยแต่ที่สำคัญเพราะว่าวันนี้เราพูดถึงการใช้ถุงในการห่อเห็นได้ว่าเวลาเราดูหนังฝรั่งเขาจะใช้ถุงกระดาษเวลาไปช้อปปิ้งกันลดโลกร้อน
ในเทปที่ดรชฎิลมา การใช้ถุง ใช่ อืม
แล้วถุงของเราเนี่ยมันลดโลกร้อนไหมคะดรคะ
อืมถ้ามองในแง่ของการลดโรค <laughs> ลดโลกร้อน ก็มีความมันก็เป็นเทรนด์นั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าเราพยายามลดการใช้พลาสติกลงแต่ว่าในขณะที่เราเอาถุงมาห่อเนี่ยเราก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าอ๋อมันมาจากเยื่อไม้เยื่อกระดาษที่มาจากต้นไม้เพราะฉะนั้นใช้แล้วก็ต้องปลูกกลับคืนไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อื มจริงด้วย
ถึงจะทำให้เกิดสมดุลแล้วก็
อืม
ให้โลกนี้ยังคงอยู่ต่อไป
ค่ะก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะเริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าถุงที่นอกจากจะช่วยดูแลผลไม้ของเราแล้วยังลดโรคโลกร้อนสิ
อ่ามันเป็นโรคติดต่อด้วยนะ
ใช่ ใช่มันโรคติดต่อเป็นถุงลดโลกร้อนนะคะดูซิว่ามันเป็นยังไงดรคะมิงขออนุญาตค่ะ
อ่ะทีละถุง
อืม
อ่าพี่ว่าเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเนื่องจากว่าเป็นถุงที่บ้านเราอ่าคุ้นเคยที่สุดอันนี้แหละที่เราเรียกว่าถุงคาร์บอน
อืม อ๋อ
สาเหตุที่เราเรียกถุงคาร์บอนคือเรียกให้ง่ายที่สุดเนื่องจากว่าข้างใน จะเป็นกระดาษคาร์บอนสีดำ อยู่ในนี้ ถามว่าทำไมต้องเป็นสีดำน้องมิ้ง
อืม
เพราะว่าสีดำตรงนี้กันแสง
อ๋อ เอ๊ะแล้วมันไม่ดูดแสงเหรอคะเพราะมันเป็นสีดำนะคะดร
เรากันแสงมันแสงไม่เข้ามาสมมุติว่าขออนุญาตนะคะสมมติว่านี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองห่อไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
แสงไม่เข้าเพราะฉะนั้นสีจากสีเขียวอ่อนก็จะค่อยๆกลายเป็นสีทองอย่างที่เราเห็น
อืม ค่ะ อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นนิดนึงคือบ้านเราเวลาใช้ถุงเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้เทคนิคตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
ก่อนที่จะห่อเนี่ย เราเอากะละมังมาแล้วก็ใส่น้ำสักประมาณขนาดเนี้ยนะคะ
อืม อืม
ให้พอได้ท่วม
ค่ะ
ที่ปากถุง
ปากถุง
อ่าแล้วก็แช่ไปสัก สิบถึงสิบห้า นาที
ค่ะ
ให้พอนิ่มสักนิดนึง
อืม
ยกขึ้นมาทั้ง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 ฟ่อนหรือทั้งห่อที่เขาแพ็คมาเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ผึ่งไว้ที่ร่ม
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ตรงนี้เนี่ยนิ่ม
ค่ะ
แล้วค่อยเอาออกมาใช้
อืม
หากว่าเรามีเทคนิคพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยเวลาเราห่อมันจะง่ายขึ้นเพราะตรงนี้ยังแข็งอยู่นะน้องมิ้งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดูยังแข็งอยู่ลวดเลิศแข็งหมดเลยเพราะฉะนั้นหากเราแช่น้ำสักนิดนึงมันก็จะช่วยให้การใช้งานดีขึ้น
อืม
ปิดได้สนิทขึ้น
อืม
เมื่อปิดสนิทขึ้นผลที่ตามมาคือข้อดีต่างๆที่จะตามมาคือหนึ่งน้ำไม่ไหลเข้าทางขั้ว
ค่ะ อืม
เมื่อน้ำไม่ไหลเข้าไปโอกาสเป็นแอนแทรคโนสหรือว่าขั้วผลเน่าก็จะน้อยลงเพราะว่าความชื้นมันไม่ค่อยมี
อืม ค่ะ
สอง มดไม่เข้า
อืม
เมื่อมดไม่เข้าก็คือเพลี้ยแป้งก็จะไม่เข้ามาทำให้เป็นปัญหากับเรา
อืม อืม
อันนี้คือจุดดีหรืออาจจะเป็นเพลี้ยหอยอื่นๆที่มันอาจจะเข้ามาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาห่อก็ต้องห่อให้ถูกต้องคือปิดให้สนิทเรามีรูปประกอบอยู่นะคะเนื่องจากว่าเราอยู่ในห้องส่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกนักแต่อย่างน้อยที่สุดเราสอนเทคนิคแล้วว่าความสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ผึ่งแดดไอ้ไม่ขอโทษขอโทษ
พึ่งแดดพึ่งพึ่งที่ร่ม
ผึ่งลมผึ่งลมลมยิ่งผึ่งแดดเนี่ยอ่ายิ่งทำให้แข็งขึ้น
อืมแต่ถ้าพึ่งลมจะทำให้นิ่มนะคะคุณผู้ชม
นะคะผึ่งลม นิ่ม นะคะแล้วก็เอามาใช้งาน
อืม
อันนี้คือกรณีของ มะม่วงที่ผิวสีเหลือง
อืม
เราจะใช้ถุงประเภทนี้
ถุงประเภทนี้ค่ะ
นะคะหากเป็นมะม่วงผิวสี ออกจะแก้มแหม่มอย่างมหาชนก
อ๋อคุณแม่ชอบกินค่ะ
คุณแม่ชอบกิน
ใช่ค่ะ
มหาชนกก็ถ้าใช้แบบนี้มันจะกลายเป็นมหาชนกสีทอง
อ๋อ
เพราะว่าแสงมันไม่เข้ามา
ค่ะ
นะคะซึ่งอาจจะเป็นไปได้กรณีว่าต้องการขายในตลาดที่เขาเขาไม่ได้สนใจเรื่องสีว่าจะต้องแก้มแหม่มแต่
อืม ค่ะ
อย่าให้แมลงวันทองเข้ามาวางไข่ก็แล้วกัน
อืม
ก็อาจจะใช้ถุงนี้ได้กรณีของมหาชนกแต่ว่าถ้าจะให้มหาชนกสีออกจากแก้มแหม่มสักนิดนึงต้องใช้ถุงที่เป็นสีขาวหรือให้ดีอาจจะต้องมีบางส่วนคือถุงนี้พี่ได้มาจากไต้หวันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับมหาชนกนักแต่ว่าใช้เป็นแนวทางได้
อืม ค่ะ ตะแดง อืม ค่ะ
มีผู้นำเข้าบางคนเนี่ยจะใช้ถุงแบบลักษณะตรงนี้เปิดเป็นพลาสติกใส
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสีขาว เพื่อที่ว่าเมื่อห่อแล้วแสงบางส่วนยังส่องเข้ามาได้มหาชนกก็จะยังคงมีแก้มแหม่มเหมือนกับแก้มน้องมิ้งอยู่
อืม อืม โอ้
อ่าอันนั้นคือส่วนที่สองคือมหาชนก
ค่ะ
ส่วนที่สามในต่างประเทศนิยมใช้กับมะม่วงเออร์วิน
อืม
อย่างนี้เออร์วินก็คือตัวนี้
เจ้ามะม่วงเออร์วินตัวนี้
นะคะตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้กับถุงขาว
ถุงอ๋อสีขาวเท่านั้นเหรอคะ
สีขาว จ้ะเพราะว่าหากน้องมิ้งใช้ผิดประเภทน้องมิ้งเอาตัวนี้ไปห่อเออร์วิน
อืม มันจะกลายเป็นเออร์วินสีทองไหมคะดร
เอ่อมันอาจจะไม่ทองนะเพราะว่าโดยโดยโดยสายพันธุ์ของมันเป็นอ่ามะม่วงสีแดงเพียงแต่ว่าสีมันจะจะจะเพี้ยนไป
ค่ะ ไม่แดงสวยอืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะ ถุงที่ใช้กับเออร์วิน น้องมิ้งดูแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าขนาดทำมาสองขนาดเออร์วินบางคนใหญ่สักนิดนึงก็ต้องใช้ขนาดที่มันใหญ่ขึ้น
อืม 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 อืม
บางคนลูกเล็กนิดนึงก็จะใช้ขนาดนี้
เล็กลงหน่อย
ค่ะแต่ว่าไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็น ชัดๆคือจะมีลวด
ลวดใช่แล้ว
ลวดที่ติดมาเพราะอันนี้ก็เหมือนกันหากเป็นไปได้เนี่ยถ้า ความ
ความก่อน
อ่าแล้วก็จุ่มน้ำสักนิด้นึงผึ่งลม
จุ่มนำ ลม
อ่าแล้วค่อยมาห่อเนี่ย
ห่อ
การห่อก็จะง่ายขึ้น
ด้วยลวด
อันนี้กรณีของมะม่วงเออร์วินหรืออาจจะเป็นมะม่วงอื่นๆที่ผิวสีแดง
ค่ะ ทุกพันธุ์เลยใช่ไหมคะ
อันไหนที่ผิวสีแดงเมื่อสุกแล้วแดง
อ๋อ
ใช้ถุงขาว
อืม
หรืออาจจะเป็นมหาชนกถ้าอยากให้แก้มแหม่มใช้ถุงขาวแต่อาจจะเป็นต้องเป็นขาวพลิกแพลงคือต้องมีหน้าต่างสักนิดนึง
ค่ะ อืม อืม
เป็นวัสดุใสๆให้แสงเข้ามาหากเมื่อสุกแล้วเป็นสีเหลืองก็ต้องใช้ถุง
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
คาร์บอนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ในแง่ของการใช้ถุง ใช้ให้ถูกวิธี
อืม
คือทุกวันนี้ เรามักจะมองว่า โอเคหากจะทำมะม่วงส่งออก
ค่ะ
จำเป็นต้องใช้ถุงแล้วเพราะว่าหากไม่ใช้เนี่ยมีปัญหาแน่
อือฮึ
จริงๆแล้วพี่อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป้าหมายของการใช้ถุงเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ถูกมองเพี้ยนไป
อืม
มองว่าใช้เพื่อให้ผิวสวยแต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์แรกเนี่ยเพื่อป้องกันการเข้าทำลายของแมลงวันทอง
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เรามีปัญหาส่งออกไปได้น้อยลงด้วยหากว่าเราไม่ห่อ้ถุง
โอ อืม
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าการใช้เจ้าถุงเนี่ยก็ช่วยป้องกันแมลงช่วยป้องกันโรค
แมลงแมลงวันทอง
อืม
นะคะโรคที่เกิดจากเชื้อราเช่นแอนแทรคโนสหรืออาจจะเป็นขั้วผลเน่าเพราะความชื้นเข้ามา
ค่ะ อืม
มันห่อแล้วขอให้ห่อให้ดี
อืม อย่าอย่าลืมจุ่มน้ำแล้วไปตากลมก่อนด้วย
ใช่เพื่อให้ห่อได้ง่ายขึ้นเมื่อห่อง่ายขึ้นเนียบขึ้นสนิทขึ้น
อืม
โรคแมลงเข้าทำลายน้อยลงและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ทำงานได้มากขึ้นด้วยแทนที่วันหนึ่งห่อได้สักห้าหกร้อยอาจจะขยับไปเป็นแปดร้อย
อืม อืม
ถุงต่อวันต่อคนเพราะฉะนั้นต้นทุนค่าแรงลดลงแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ อืม
จ่ายค่าแรงเท่าเดิมแต่ห่อได้จำนวนมาก้ขึ้น
โอ จริงด้วยค่ะดรค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนี่สนใจแล้วใช่ไหมคะว่าแม้มะม่วงดูแลดีง่ายชิลแต่วันนี้นอกจากเรามีถุงที่ห่อมะม่วงมาแล้วนะคะดรมีเจ้านี่มาให้น้องมิงได้ตื่นตาตื่นใจด้วยค่ะคุณผู้ชมคะนี่มันคือถุงนะคะแล้วเอาไว้ห่อผลไม้ด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูกันในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะว่าเจ้าถุงยักษ์ใบนี้เนี่ย มันเอาไว้ห่ออะไร เพราะว่าดรไม่ได้มีแค่ถุงยักษ์ใบนี้ใบเดียวนะคะ ดรมีถุงมาห่อมาให้โชว์อีกเพียบเลยว่าไว้สำหรับผลไม้ชนิดไหน ไว้สำหรับพืชผักผลชนิดไหน เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมกันค่ะว่าถุงใหญ่ขนาดนี้เขาไว้ห่ออะไรค่ะ สักครู่ค่ะ ใหญ่มาก